พระคำพระเจ้าจงตั้งไว้ให้มั่นคงในชีวิตของคุณ ไม่ใช่เพียงแค่ตั้งไว้ให้มั่นคงพระคัมภีร์มีความมั่นคงอยู่แล้ว แต่คำว่าตั้งมั่นคงตั้งมั่นคงไว้ในชีวิตของท่าน เพราะพระคัมภีร์นี่แหละจะทำให้ท่านสามารถเข้าใจวิถีทางต่างๆของพระองค์และเข้าใจวิถีทางต่างของการดำเนินชีวิตได้อย่างดี พระเจ้าไม่ได้ให้พระคัมภีร์กับเรา เพื่อให้เราเอาพระคัมภีร์ไปใช้ในโลกนี้แต่พระองค์ให้เรามีพระวจนะเพื่อเราจะใช้ชีวิตร่วมกับพระองค์ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมนุษย์ถูกแยกจากพระเจ้า มนุษย์จึงไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างจากพระองค์แต่มนุษย์เลือกจะเรียนรู้ตัวเองไง พอมนุษย์เลือกจะเรียนรู้ตัวเองปุ๊บมนุษย์ก็ไม่สนใจ พระเจ้าที่มาถึงเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พระคำของพระเจ้านำมา ซึ่งความมั่นคงกับการที่เราจะสามารถเรียนรู้พระเจ้าเพราะถ้าเราเรียนรู้จากพระองค์ได้เราจะรู้ว่าเราเป็นใครและเราจะมั่นคงได้อย่างไร เห็นไหมครับ